ลูก สายป่านกินข้าวพี่น้อง
สบายดี สบายดีเงียบแน่เลย
อาจสิมืดๆเนาะเพราะว่ามันมืดมันค่ำแล้ว
เอ้ยเงียบ ยิ้มแต่พี่น้องแน่เด้อ FC วัดสุขุทุกคน FC สายป่าน
สายป่านบ่ค่อยกินข้าวเลยพี่น้อง
บ่อยากกินข้าวได้
ได้2 มื้อแล้วเนาะ3 มื้อแล้วเนาะแม่เนาะ
เบื่อเดี๋ยวบ่จะ
เบื่อข้าวแล้วบ่จักพี่น้องแนวบ่อยากกินข้าวกินแต่นม กินนมหลายกว่าข้าวแหละ มันกินมื้อเช้านี่ก็พูดถิ่มกินน้อยกินยาก
ลูกอ่ะ
เริ่มเปลี่ยนนะ
บ่กินบ่กินอีหยังจ้ะ เบื่อข้าวเดี๋ยวบ่จะเบื่อเดี๋ยวบ่
กินลูกกิน กินข้าวหลายๆจังสิบ่เปลืองนมลูก แนวนี้ก็เปลืองแต่นมแน่ๆนี่นะ บ่กิน เอามันนั่ง กินข้าวน้อยแล้วเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปแล้วเด้ เออ ปูเสียงตดบ่ฮะ ไผ
นี่ปาน
แม่มันหักแล้วฮะ
มันหักโอ้ย
มันสิหักแล้วฮะ
โอ้ยแต่ว่าอยากบ่ดู
เนี่ยมันขาบปากไว้อยู่สิ
แต่ว่าอยากแน่มันบ่กินกะคักสิเบิ่งกะโดดมันก็ยังคือเก่าอยู่นะ
มันบ่กลืน รสชาติคือเก่าหั่นน่ะแม่มันหาบ่กิน มันบ่อยาก
มันเบื่อแต่ว่า
เศร้าอยากข้าวละอยากกินแต่นมนมมันกินหลายหลายพี่น้อง กินหลายขึ้นกว่าเก่าละ
อยากกินข้าวกับข้าวจี้แต่บ่ดุ จี้ข้าวให้กินบ่นะจี้ก็บ่กินดอกรสชาติตัวนี้มันก็ยังหอม
สิพาพี่น้องไปเบิ่งนมสายป่าน น้องๆบ่อยู่เนาะมื้อนี้ น้องไป คำบอน เบิดสองเลย พี่น้องนมสายป่านนะ อาจสิมืดๆเนาะ นี่ ใส่กระปุกจะสิเอาเนาะพี่น้อง มีนมกามีกับไอคิวเนาะพี่น้อง ซื้อไอคิวมามื้อนั้นลองให้สายป่านกิน อ่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดีสุขุสุคน อันซื้อมา มื้อนั้นแหละให้กินนะท้องอืดก็เลยเปลี่ยนเป็น แบบว่าสลับกันหั้นนะพี่น้องแบบบ่แม่นสลับหรอกปนหั้นนะ เอา IQ 2แล้วก็กามี2จั่งซี้นะ คันเราผสมค่ะ แล้วก็ กินก็ไคแน่เนาะพี่น้องก็ท้องก็บ่อืดก็ ดีขึ้นแล้วก็สายป่านก็บ่ค่อย กินข้าวพี่น้องจักเป็นหยังบ่อยากกินข้าวอยากกินแต่นม กินแต่นมหลายกว่าข้าว นี่นมก็สิเบิดแล้วพี่น้องมื้ออื่นก็สิไปซื้อ กล่องละเท่าไหร่กล่องละ IQ นี่แสนปลายพู้นพี่น้อง ประมาณ400กว่าพู้นแหละ IQ นะแต่กามีหาประมาณ90,000 90ปลาย95หรือว่า87,000กีบหั้นแหละประมาณนั้น ตื่นกันกับ IQ บ่หลายปานใดเนาะพี่น้อง แต่ว่า อยู่ลาวนะจักเป็นหยังเนาะพี่น้อง มักกิน IQ <laughs> นมตัวอื่นก็มีเดะเด็กโตเย็นแล้วก็ อย่างอื่นหั้นนะแต่ก็บ่หลายบ่มี มี FC คอมเมนต์ว่าให้กินอันนั้น อิหยังน้อ หยังดูโก้ดูแดก อิหยังนี่แหละหลายหลายอย่างอยู่แต่ว่า อยู่บ้านเราน่ะ อยู่ลาวก็บ่ค่อยมีนมหลายปานใดพี่น้อง มีบ่หลายชนิดปานใด ส่วนหลายก็นิยมแต่ IQ คนใดมีแบบว่า เป็นคนรวยแหน่ก็มักกิน IQ เนาะพี่น้อง IQ บ่รู้ว่า ดีจั่งใดแหน่เนาะเขาหัดนิยมกันกิน IQ มันราคาแพงซื่อๆมั้ง หรือจั่งใด ก็มีอาจสิมีผลอันน่ะคุณภาพต่างกันแหละเนาะ IQ ก็อาจสิ หมายความว่า IQ ดีสมองดีหั้นแหละเนาะพี่น้องมี IQ มี สมองหั้นแหละมั้ง กามีก็ ที่จริงนมก็คล้ายๆกันเบิดนั่นแหละ แต่ประโยชน์ต่างกันเนาะพี่น้อง ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจโดยการที่บ่กดข้ามโฆษณาให้แหน่เด้อ อันน่ะ เพราะว่า YouTube เราก็อันนั้นเดะพี่น้อง หักเปอร์เซ็นต์หักภาษีน่ะ 30%พู้นพี่น้อง 30% ก็คือถ้าเราไล่100เหรียญนี่ก็หักไป30เหรียญเนาะก็เหลือ70เหรียญ แต่ก็ช่องข้อยน่ะโฆษณาก็มีแต่สิโฆษณาราคาถูกเนาะพี่น้อง ข้อยเห็น YouTube แจ้งมาเนาะข้อยบ่รู้ว่ามันเป็นแนวใดคือกัน แต่ว่า YouTube ก็แจ้งมาว่าช่องของคุณมีแต่โฆษณาราคาถูกเนาะ ที่แจ้งมาในอันนั้นแหละพี่น้องในช่องหั้นแหละ และผู้นี้มื้อนี้คลิปสิถ่ายคลิปอิหยังเนาะ มื้อนี้สิมาบอกพ่อแม่พี่น้องว่าส่งของไปไทยได้หรือบ่แล้วก็สิเฮ็ดเมนูอ่อมกบนำเนาะพี่น้อง สรุปก็คือส่งของไปไทยนะ ของที่ข้อยส่งไปนะ มันตีกลับเนาะพี่น้อง ตีกลับถือว่าส่งบ่ได้ จากนี้ก็คือส่งบ่ได้แล้วแหละพี่น้อง แต่บ่รู้เนาะว่าเทื่อหน้าสิส่งได้หรือบ่ ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเนาะ อันน่ะเอื้อยเลาแจ้งมาเนาะ ผู้ข้อยไปส่งของนำหั้นแหละ แบบว่าของเล็กๆน้อยๆนะเขาสิบ่รับส่งนะมั้ง ประมาณนะ เขาสิรับแต่ของใหญ่ๆกล่องใหญ่ๆของหลายๆจั่งซี้ แบบว่าที่ข้อยไปส่งหั้นก็เป็นกล่องน้อยๆเนาะสามห่อหนึ่ง อย่างเช่นหนังสืออิหยังนี่ ส่ำใดส่ำหนึ่งก็ส่งบ่ได้เนาะ มื้ออื่นสิไปหาเลาเนาะไปเอาของมา ของตีกลับมาแหละเนาะพี่น้อง แล้วก็สิให้พี่น้องมาเบิ่งยาเราเนาะว่ายาเรามันหลายปานใด <laughs> สุดท้ายก็สิบ่ได้ขายนี่พี่น้อง เต็มกระสอบพู้นครึ่งกระสอบ
2,800,000
2,800,000พู้นพี่น้องเอ้ยเงิน
โอ้เงินจนหมด สิหัวแล้ว
ไปอยู่พู้นเบิด
ไปอยู่น้ำยาหมด
แล้วก็
บ่ ส่งบ่หลายทางบ้านนี่ก็บ่ค่อย
ในบ้านเขาก็บ่ค่อยซื้อเดะพี่น้อง
ก็ซื้อทีละอัน
เขาก็ซื้อทีละห่อสองห่อจั่งซี้นะ มากองเงินไว้พี่น้องเอ้ยแล้วก็อันน่ะข้อยส่งเงินแม่เลาคืนแล้วเนาะ ที่ว่าแม่เลาโอนมา 1,000 บาทเนาะเพื่อสิมาจ่ายค่ายาแล้วก็ค่าขนส่งหั้นนะ เราบ่รู้ว่าขนส่งเท่าใดแต่ว่าข้อยโอนกลับคืนแล้วเนาะ ถ้ากรณีของบ่ไปบ่ถึงก็สิส่งคืนเนาะพี่น้อง ถ้าส่งอยู่ลาวอะส่งได้เนาะพี่น้องไผอยู่ลาวก็สนใจทักมาเด้อ อันนั้นห่อละ15,000กีบเนาะ ส่งไปไทยหั้นมันส่งยากเนาะพี่น้อง มันต้องส่งหลายๆ มันบ่คือไทยส่งมาลาว ไทยส่งมาลาวหั้นน้อยๆต๊อๆแต๊ๆก็ส่งได้เนาะพี่น้องส่งง่าย เพราะว่าลาวหั้นมันอันนี้นะ ศูนย์รับของมาจากไทยมันอยู่หม้องเดียวสองหม้องจั่งซี้นะ เราอะต้องขับรถไปเอาอยู่ในหั้นในหั้นหั้นนะ มันรถง่าย ถ้าเป็นไทยนี่เราต้องไปส่งทุกซอยทุกนั้นทุกนี้นะ แบบว่ามันบ่ทันมีบริษัทที่รับส่งแนวนั้นมั้ง มันเลยส่งยากเนาะของต่อๆแตะๆจั่งซี้นะ ขนส่งลาวกับไทย มันลดยาก คันสิขายของออนไลน์แนวนี้ก็ยากพี่น้อง ยากหลายเติบ เพราะว่า ขนส่งมันก็บ่หลายเนาะ ขนส่งอยู่ลาวมันบ่หลาย บ่ทันได้พัฒนา ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้
อิหยังลูกเอาแหละ
อ เฮา ผู้ใส่ปานให้เด้อ
อะไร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 เป็นอีหยัง
เริ่มสอ จะเป็นหยังลูก
เป็นอีหยังอะ
สวัสดีแน่ลูก สวัสดีแน่ กินข้าวน้อยลงพู้
เฮ็ดหน้าจังใดจังสิเฮ็ดหน้าจังใดจังสิ
แล้วก็เริ่มไห้เริ่มแบบงอแงอะไรได้พี่น้องสายป่านนี่
อ่ะยิ้มนะลูกอ่ะยิ้มนะยิ้ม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 
ว้าย หน้าบูดเด้ออยู่สายป่าน
ยิ้มยิ้มยิ้มอ่ะยิ้ม
จักเป็นอีหยังโอ
สบายดี้
ย
อ่ะสบายดี
มื้ออื่นนี่ก็ไปซื้อนมสายป่านซื้อไข่
นี่
แล้วก็ซื้อข้าว
โอ้ยมันบ่กินก็บ่ซื้อแต่มันหยุดเด้อ โอ้ยเฮ็ดวิธีใดอีกเอ้อ
ข้าวก็ ว่าบ่กินก็ต้องต้มหั้นแหละเฮ้ยมันกินเล็กๆน้อยๆก็ต้ม
อ้าวมันบ่กิน
โดยลูกจะเป็นหยังจะบ่กินข้าวเขาว่าเป็นน้ำกินนมไอคิวบ่จัก
จากมันอิ่มบ่จาก
เนาะ
โอ้โอ้
มันอิ่มเลย
โอ้กบใหญ่ หัวกบใหญ่
ว้าย
หัว กบใหญ่บ่นี่
ช่วยไหวไหวไหว โอ้ย อ้าย กินนม ค่านมสายป่านกับปานนั้นพี่น้องเอ้ยยาก็ยัง ขายบ่ได้ เงินไปกองอยู่นะอยู่ยาหลายเติบแล้วเฮ้ย เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูอ่อมกบเนาะพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อมาเบิ่งเนาะ กิน อ่อมกบแซ่บๆมื้อแลงนี่เดี๋ยวน้องก็มาหรอกสิค่ำๆพุ่นล่ะ
ไปไปไป
สายป่านก็เริ่มเสาะ
ไปไปเฮ็ดไปเฮ็ดไป สิเอาสายป่านก่อน
เฮ้ยให้ ฮอดขั้นตอนเข้าครัวเนาะพี่น้องก็ค่ำเติบ เอาฝนก็ตกเนาะพี่น้อง ฝนตกหน่อยหนึ่งนิดหนึ่ง บ่ซุ่มหมดดิน ยานะพี่น้องก็มี FC สั่งอยู่เนาะสั่งหลายอยู่แต่ว่า มันส่งบ่ได้เนาะพี่น้อง สั่งหลายคนอยู่ส่วนใหญ่ก็มีแต่ FC ฝั่งไทยเนาะ ขั้นตอนแรกการเฮ็ดอ่อมกบทางครอบครัวข้อยนี่แหละ อยู่เรือนนี่ได้เนาะพี่น้องกะ เอากบมาเผาก่อน ขั้นตอนแรกเนาะ เผากบ ผัก เอาขี้ออก หลังจากที่เราสับแล้วเนาะพี่น้อง เราก็ใส่หม้อจั่งซี้เลย เอามันบ่เห็นหู สับหั้นบ่ต้องละเอียดหลายเนาะพี่น้อง ฝนหัว หัวใส่หม้องอันนี้เลยหม้องไฟเลยจั่งว่า เอาหม้อนึ่งมาไว้ ฝนตกพี่น้องฝนตกแรง เราก็ปรุงรสด้วยเนาะพี่น้อง โดยการ เอาหัวสิไคร้ลง นี่หัวสิไคร้ แล้วก็ ข้าวคั่วเนาะข้าวคั่วเหลืองข้าวเบื่อเหลืองแหละพี่น้องตำผสมใส่กับบักพริก ลงเลย เอาเกลือลงนิดนึง เกลือแล้วก็ชูรส ขางเลยพี่น้อง แล้วก็คั่วเนาะ คั่วจนมันแห้งพู้นแหละ คั่วจนกว่ามันสิแห้งเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำใส่เนาะพี่น้อง อันนี้เราก็ต้มจน สุกพอดีเลยเนาะพี่น้อง เราก็เอาผักลงเนาะ ผักก็ บ่ว่าสิเป็นผักอิหยังก็นิยมแบบหั่นเป็นท่อนจั่งซี้เนาะพี่น้อง อยู่บ้านอยู่ครอบครัวข้อยนี่แหละเนาะนิยมกินแบบนี้อะ ไข่ นี่ก็เป็นผักขาด ผักขาดกับ ผักหมากตำนิเนาะพี่น้อง เอาใส่เลย นี่เสร็จแล้วพี่น้อง นี่น่ากินบ่ เนาะ เฮาสิตัก
กินข้าวบ่
อ๋อ มาลูกมา
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเลิกกินข้าวแรกพี่น้องเอ้ย
โจ๊กกินข้าว
มามาพี่น้อง
อ่อมกบ
อ๋ออีมันสิยัน <laughs> มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว
เรียบร้อยละ ได้ป่าน
กบมาแต่ไส
แม่น้อยยังบ่ทันมา
น้อยกินข้าวเด้อ
มีสายป่าน
อ่อมกบงานว่างมันสีบาย มันจะคั่วเขา
โอ้ โบ้หัวปลาเขา
คือน้ำมาผม
กินไปแล้วติ
มันใส่
อืม จะอยากเรียนน้ำพอ
มันแต่อยากขั่วแล้วสายป่านก็ได้ ดู
นายแต่ข้างเป็นตะจีบตะแดนนะมัน
ตาเอลูก
ยิ้มแน่ลูกยิ้มแน่ยิ้มแน่
วาย
ยิ้มเบิ้ง
วาย
ให้เบิ้งลูกยิ้มเบิ้งนั่ง ยิ้มเบิ้ง
สบายดีพี่น้องนี่ดิ
เบิ้งสบายดีเบิ้งลูก
ว่าเสียมึงบ่ได้
เฮ้ยเบิ้ง
มาเด้อพี่น้องสบายดีมื้อนี้ โอ้ อ่อมกบ
อ่อมกบใหญ่
ครบสิพักขา ขา
วาย
หืม
สายป่าน
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยลูกยิ้มเบิ้งยิ้มเบิ้ง
อ่ะเนี่ย
เฮ้ยเบิ้ง
อ่อมกบ
ยิ้ม
เจ็บบ่
ให้ได้ให้ได้
ฝีมือโปร
ให้ได้บ้างลูก
บ่ได้กินเฮิงนะ
ว่าบ่ได้มาเป็นผู้ชายเนาะ
มื้อนี้โอ้เป็นผู้ช่วย เอ็มบอกจังไหนสิตื่นแต่เช้าโอ้
คือยังหมกอ่ะหกคือ
สิลุก บ่6 โมงแล้วบ่
คือบ่มา
<laughs> อ่ะก็วันเสาร์นี่แหละตื่น6 โมงตื่นแต่เช้า
ตอนตื่นหาโมง
มื้อเดียวนี่แหละหาก็เห็น
ตื่นก็ตื่นอีก
จักตื่นแต่เล็กแต่เช้าแต่ว่า อุ้ยสายป่าน
<laughs> ติดจูบปากก็กูมึงไง
เป็นไปแล้วจ้ะ
<laughs> เอาเอามันสิตำหันตีเอาหัวตำน่ะเห็นบ่
อ่าน
วาย
อืม
สายป่านเริ่มใหญ่ละ
ก็ได้ปากเพชร อ๋อ
โอ้ย
บอกกินข้าวก่อนบอกกิน
บ่กินวะฮะ
กินแต่นม
เขาก็กินหน่อยเด้หน่อยแห้งแล้วบ่กิน
กินแต่นมนี่เจ้า
มันคือจอยอ่ะ
กินแต่นมละ
เดี๋ยวเด้อ
มันสิโดดหุ่นนะ
โอ้ยมันสิรถยาหก
ป้า
อ่ะ
เอ้ามันหอนไปเนอะ
มามาลูก อ๋อมา
มันหอนนะฮะ เอาหอนเป็นหอน
โยกเอาเขาเองละ
กินข้าวก่อนพี่น้อง
มามาพี่น้อง
มามา
ขอแรงกันเด้อ
พอแล้วพอแล้ว แต่มันบายนะเฮ้ย
เอาแล้ สายป่านเบิ่งหนัง
อินดี้อยากเข้าแล้ว สายป่านสายป่าน เห็นบ่ลูกอินดี้ น่านเด้อมันจากอินดี้เด้อ
จุย
เห็นบ่ลูกอินดี้
นั่งเล่นเสย
อินดี้อยากเข้าเอาเข้ามาให้อินดี้นั่งลงอินดี้นั่งลง นั่งลงลูกนั่งลงอินดี้ อินดี้นั่งนั่งคันอยากเลยนั่งปุ่นน่ะอินดี้รับตาอันดี้นั่งนั่งคันอยากนั
บ่จักดอก เอ อ่
น
นั่งเป็นเสย
เอออินดี้อยากเข้าได้เห็นว่าสายป่านนี่วะอันเด่นเด่นเด่นนี่อินดี้มันขับตาเอ้าตาเดือม หมอดที่ว่าเอ้ยโทรทัศน์กูยาน
บอกพี่น้องฝันดีแน่ลูก ฝันดีเด้อสิขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ
บอกพี่น้องพันดีสายป่าน
สายป่าน หันมาทางนี้ลูก
เออบอกพี่น้องพันดีเนี่ยลูก
ลูก
เอาไปนอน
บ๊ายบายจับมือมันบ๊ายบายได้ไหม
บอกพี่น้องพันดีพันดีเด
ฝ่าห้องพี่น้อง้
อพี่น้องเด้อนอนรับพันดีได้หวย เด็ดเด็ดเด้อเด้อนี
บ๊าย่บาย
บ๊ายบายโชคดีเด้อทุกคน
โอ้ย
โชคดีเด้อโชคดีเด้อ
โอ้ ย โอ้ยบ่จักอิหยัง พูด